สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาแบ่งปันสำหรับหวยรัฐบาลนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ออกไปแล้วนะคะสำหรับ สิบหก กันยายนนะคะ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดศูนย์สาม นะคะ แล้วก็ล่างออก เจ็ดห้า นะคะ มีท่านใดบ้างที่ถูกนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ หวยรัฐบาลสำหรับงวดที่จะถึงในงวดหน้านะคะ เราก็นำหลักดับมาฝากทุกท่านนะคะ ก็คือว่าเราจะใช้ร้อยนะคะ บวกกับหกคงที่เนาะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ มาให้ทุกท่านดูว่าเลขดับทุกหลักจริงหรือไม่นะคะ เราก็ใช้ร้อยนะคะ บวกกับหกคงที่นะคะ ก็คือสองนะคะ บวกกับหกก็ได้แปดนะคะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวานะคะ ออก สามหก นะคะ เลขแปดดับจริงหรือไม่นะคะ ก็ดับนะคะ ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบ ต่อมานะคะ เราก็นำหลักร้อยนะคะ บวกหกคงที่นะคะ ดับก็คือหก ออก เก้าสอง นะคะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ อันนี้ก็ดับทุกหลักนะคะ ต่อมาก็คือหลักร้อยคือหนึ่งบวกกับหกเป็นเจ็ดนะคะ ออก สามศูนย์ ล่างนะคะ อันนี้คือดับล่างทุกหลักนะคะ ถ้าเกิดท่านใดจะนำไปใช้ก็ลองตรวจสอบนะคะว่าเลขที่ดับดับจริงหรือไม่นะคะ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ เลขหลักร้อยก็คือสามนะคะ บวกกับหกคงที่ได้เก้านะคะ ออก ห้าเจ็ด ดับนะคะ ต่อมาหลักร้อยก็คือห้าบวกกับหกได้เท่ากับหนึ่งนะคะ ออก ศูนย์เจ็ด นะคะ วันที่หนึ่งมีนา อ่า อันนี้ก็ดับนะคะ ต่อมาเก้านะคะ บวกกับหกนะคะ เป็นห้า ออก ศูนย์สาม นะคะ วันที่สิบหก ต่อมานะคะ เราก็นำหลักร้อยบวกหกคงที่นะคะ ได้สี่เนาะ ออก หนึ่งศูนย์ นะคะ ต่อมาหกบวกกับหกนะคะ หลักร้อยนะคะ ได้สอง ออก ห้าแปด ต่อมานะคะ เก้าบวกกับหกนะคะ เป็นห้านะคะ ออก ศูนย์เก้า อันนี้เราก็ดับทุกหลักนะคะ หกบวกกับหกเป็นสอง ออก ศูนย์หก นะคะ ต่อมาศูนย์นะคะ บวกกับหกคงที่ได้หกนะคะ ออก ศูนย์สอง เลขดับของเรายังไปดีเดินดีนะคะ หนึ่งบวกกับหกคงที่ได้เจ็ดนะคะ ออก เก้าสอง ต่อมานะคะ แปดบวกกับหกคงที่ได้สี่นะคะ ออก หกหนึ่ง นะคะ สี่นะคะ บวกกับหกคงที่ได้ศูนย์ ออก ห้าสาม นะคะ วันที่สิบหก ต่อมานะคะ เราก็นำหลักร้อยเหมือนเดิมเนาะ เลขที่เราได้ก็คือเลขศูนย์นะคะ วันที่หนึ่งสิงหาออก หนึ่งสี่ นะคะ เลขศูนย์เราก็ดับทั้งหลักหน่วยก็หลักสิบนะคะ ต่อมานะคะ เราก็นำหลักร้อยห้าบวกกับหนึ่ง ไอ้ห้าบวกกับหกเป็นหนึ่งนะคะ ออก สี่ส อง ต่อมาห้านะคะบวกกับหกคงที่ได้หนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ออกแปดสามนะคะวันที่หนึ่งกันยาอันนี้ก็ดับทุกหลัก ต่อมานะคะสามนะคะบวกกับหกคงที่ได้เก้าเนาะ เลขออกอะไรคะเจ็ดห้าดับทุกหลักนะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาเรานำ อ่าวันที่สิบหกกันยาก่อนนะคะนำหลักร้อยบวกกับหกคงที่นะคะ เลขที่จะดับ หลักหน่วยกับหลักสิบล่างนะคะก็คือสามวันที่หนึ่งสิงหาเราก็รอดูผลนะคะว่าสาม ดับจริงหรือไม่นะคะ ดับหรือไม่รอลุ้นกันนะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะที่เราย้อนสถิติให้ทุกท่านดูเผื่อจะมีประโยชน์และก็นำไปใช้สำหรับการตัดเลขนะคะเพื่อจะลดจำนวนเงินลงนะคะท่านใดมีเลขในดวงใจก็ ลองนำเลขของเราไป ตัดดูนะคะว่าจะ ยังดับจริงหรือไม่นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะนำเลขดับหรือเลขเด่น ของหน่วยไหนมาฝากก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ